น้อยไงมึงนึกแต่ว่าจากหลอนพิบูลว่างไอ้ตึงโกนสั้นเจ้าตั้งในน้อยอยู่ สั้นเจ้าพวงมาเลยโยน พวงมาเลยมั่งก้องที่นักร้องชอบเป็นนะ อาวุธส้มลูกม่วงก็จะตั้งเลย กวาดเต็มตุ้งดีที่นักร้องเอ้ยทำไมติดเตียนมาด้วยว่าพอดีเขาขายเอ่อไฟดับเมื่อกี้ เขาตามเตียนขายเหมือนกูกวาดแต่สั้นเจ้าไป เตียนกูกวาดติดจางมาทิ้งแล้ว จางน้อยจางเหมือนท่านเจ้า ฉันไม่ยกท่านเจ้าไปให้มันจ้ะ วันนั้นกูป้าไปให้ทิ้งแล้วท่านเจ้าเออกลึงซอบบางทีมันอยู่ปากีสถานกูเจอท่านเนี้ยไปให้กันนาดู คอยแรงเหลาตา บ้ากัน ก็แรงเรื่องท่านเจ้านี่มันไปแรงเรื่องท่านเนียว เอา เรื่องนักร้องมันคุยไว้เลยมึงก็บวยตายห้องนักร้องเลยจบนะ ไอ้เพื่อนไอ้ปอดไอ้ยอดตีป้องไอ้ต้องอันไหนเก่าก็ไป มันเพลงไว้ปอดในตามเขาถ้ามึงว่าเก่งเพลงไว้ปอดมึงเก่งกูทำเลยเดี๋ยวต้องถ้ามาเพื่อถ้ามึงเก่งเพลงไว้ปอดกูทำเลยว่าตีไว้ปอดร้องเพลงเดือนไรแต่ยังเดือนสั้นเนี้ย เดือนร้อยจุงกูไม่รู้เดือนเจ็ด รู้เพื่อมาเห็นมันแต่ว่าเดือนเจ็ดเจ้าไม่มา กันเจ้าไม่มากับเดือนเนี้ย พ่อเราจ้ะ ที่มาโยในวัดนี้กับนั่นแหละถึงวัดนี้ท่านอาจารย์ยังเรียนมั้งไหมนี่ มาไม่โยมเอออันนั้นเลยแล้ว โยวัดเดินก็คนได้สปอนเซอร์กันนี่ตายเลยจนไม่ได้มั้งเออสปอนเซอร์ไรสวดบนสวดไรแบบนั้นเนี่ย ทำสปอนเซอร์ก็มั่งเลยนู่นน่าบ่าวผมบวชอยู่ที่วัดจนไปเล่ตาวัดโยบนเขาแต่เจริญทำได้เวียนเขาขึ้นไม่รถขึ้นได้บายบาย โยบนเขาบนกวนนี่ก็ได้ปีเซนอยู่ เอามาเตะน้อยเวลาสวดบนน่ะแน่ออกเสือทิ้นขาของเขา บ่จัดข้าวเกลียบอนามิอันแน่แกไว้ ออกเจอของเขานี่เวลาสวดนั้นพุทธังสรณังกัจฉามิให้เปลี่ยนเป็นพุทธังกาสนังอนามิ ธัมมังกาสนังอนามิ สังฆังกาสนังอนามิ คำเจริญเลยวัดกันวันนั้น ของให้ปีเซนถ้าที่ไม่อยากเปลี่ยนละคำเปลี่ยนคำเดียวก็ได้ปวันตุเต ให้เปลี่ยนปวันตุคอ ไอ้อันบริษัทตัวจับก็ให้ปีอาเบิร์ดในนั้น ไอ้ยาปรำเราก็ ศาสนาเขาคิดมาดีแล้ว ตัดก็ไม่ได้เพิ่มก็ไม่ได้ศาสนาพุทธเรา เข้าใจไหมไปตัดก็มันไม่กลบบริบูรณ์ไปเพิ่มมันกำเกินไปเนี่ย เนี่ยช่วยแล้วกันลองตามที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ รอยของพระพุทธบาทเนี่ยเคยไปเพิ่มจริงไหมนายโยตงคำว่าร้อยนี่รอยไปเพิ่มเพื่อร้อยจ้างกำต้องเต่าจ้าง จริงไหมโยตงขับร้อยรถกำต้องเต่ารถ ร้อยพระพุทธบาทก็ต้องเต่าพระพุทธองค์ ไม่ใช่เราไปเพิ่มเพิ่มไม่ได้ ครับ ก็ดีเลยกับท่านอาจารย์นั่นเนี่ยผมตื้อว่าปนั้นเนี่ยคือการที่มานี่กับผมบาใจนี่อยู่ที่เด่นน้อง แล้วน้องปลื้อ เออลืมมั้ย ทีนี้มันในต้นมันไม่ใช่รู้เรื่องการก้าวก้าปลาต้องสวดบทไม่จำสวดเป็น ถ้ามึงสวดเป็นกูตามแน่ที่กำปลากำในนักแต่เผือน มาไม่ นาโบในนักว่าเผือน มึงโรเปลือกูเห็นกองห้ามมากันแล้ว กูไปอ่านสอบก็มึงโรเปลือกองห้ามนาโบมากูไปวันก่อนเน้นปลาว่าญาติโยมมาตั้งนาโบตรงนี้ปลอมๆกัน กันไม่ห้ามกันไม่ตั้ง กันไม่ห้ามมันเลยตั้งลูกใส่ แสดงว่าห้ามมาแล้ว แข็งเป พุทธังกรณังกัจฉามิแปลว่าเพื่อ มนุษย์เรามีพระพุทธองค์เป็นที่พึ่งกับ